ต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ แถวนี้ก็ สามสี่ต้นแล้วฮะยางหน้าตาย ที่หายแล้วนะครับผม ครับ นะฮะให้ดูรอบต้นก่อนนะครับว่าสภาพยางหน้าตายมันเป็น เนี่ยเขากรีดมาแล้ว เขากรีดมาแล้วต้นโน้นก็รีวิวมาแล้วนะครับยางหน้าตายที่หายแล้วเหมือนกันฮะ ไม่ต้องห่วงฮะหายทุกต้นนะฮะ อยู่ที่เวลานะครับถ้าต้นสมบูรณ์ก็ฉีดสามครั้งก็หายสองครั้งก็หายก็มีนะครับ เนี่ยลองดูเลยนะครับจิ้มดูเลยครับตัวนี้ เอาตรงไหนดี ตรงนี้แหละ มีดไม่ได้รับนะครับผมซื้อมาผมกรีดยางไม่เป็นด้วยนะครับ อ่าเห็นไหมมาแล้ว เห็นไหมครับ ขาวโพลนไปเลยนะครับ มีดมีดเพิ่งซื้อมาฮะ ครบบ้าฮะซื้อที่ Lazada แล้วผมกรีดยางไม่เป็นนะฮะ ก็เดี๋ยวจะหาคนให้ลูกน้องรับให้หน่อย เพิ่งซื้อมาก็เอามาจิ้มดูก่อนเลยนะครับ เนี่ยสภาพอย่างนี้เลยนะครับ เปลือกมันหนา สร้างเปลือกใหม่นะฮะ ยางหน้าตายที่หายแล้วนะครับดูนะครับ ฝนเพิ่งตกนะฮะเปียกหมดแล้วฮะแถวเนี้ย ฝนเพิ่งเพิ่งหยุดตกไปนะครับ ซื้อไปใช้นะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ค่าส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับดู ต้นนี้ก็หน้าตายนะฮะต้นโน้นก็หน้าตายดูนะฮะ ดูสภาพนี่ครับแถวนี้กี่ต้นเนี่ย นี่ก็หน้าตายนะฮะดูอาบไปเลยนะครับ แถวนี้สี่ต้นมั้งครับดูนี่ครับ <laughs> ซื้อเลยครับดูสภาพต้นยางนี่ครับ นี่เราดูให้เห็นเลยนะครับว่าสภาพต้นยางหน้าตายเนี่ยดูเปลือกมันแตกหมดเลยครับ ไม่ได้กรีดเลยนะครับเนี่ยถ้ากรีดมามันก็หน้าตาย เนี่ยตอนนี้เป็นไง ฉีดน้ำหมักสูตรสองของจานต้นไป ถูกๆเองครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่าส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะฮะ ดูดิครับขอบคุณครับสวัสดีครับ